อันนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้ลายดอกจันอันนี้เตยเกาะอันนี้เตยปิ่นอันนี้ขอห่างค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางบุญเทียนสิงห์ดาประธานกลุ่มทอผ้าบ้านกกต้องนะคะผ้านั้นมีหลายลายด้วยกันแล้วก็ความเป็นมาของลายผ้านั้นอย่างสมมุติว่าลายข้าวพันก้อนสมัยโบราณนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราจะไปอยู่วัดนะคะเวลาเข้าพรรษามาแล้วก็จะไปอยู่วัดแล้วก็ตีสี่มาก็จะนึ่งข้าวทำเป็นก้อนๆแล้วก็ติดเป็นต้นดอกไม้แห่ ล้อเอารอบบ้านนะคะให้เป็นสิริมงคลดังนั้นจึงเอามาทำไว้ในลายผ้าเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้รู้จักว่าข้าวพันก้อนนะคะ แล้วก็ลายพญานาคนั้นนะคะเป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์อยู่ ในลำน้ำป่าหรือว่าอาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำหรือว่าเขาเอาไปไว้ตามวัดวาอารามต่างๆนี่คือเป็นรูปเหมือนของท่าน ท่านมีฤทธิ์ถ้าใครได้สวมใส่นั้นชีวิตก็จะเป็นสิริมงคลคิดสิ่งหนึ่งประการใดปรารถนาที่ดีแล้วท่านก็จะบันดาลชีวิตให้เราได้ราบรื่นแล้วก็อยู่ดีกินดีถ้าใครได้สวมใส่ลายพญานาคนะคะแล้วก็ลายน้ำไหลนะคะ ลายน้ำไหลนี่ก็จะเป็นไหลลื่นนะคะอันนี้ลาย ผ้าลายน้ำไหลถ้าใครได้สวมใส่ผ้าลายน้ำไหลแล้วชีวิตก็จะไหลลื่นเหมือนละสายน้ำนะคะแล้วก็ลายไหลภูเขาคำว่าภูเขานั้น แน่นหนาสลับซับซ้อน มั่นคงถ้าใครได้สวมใส่ ลาย น้ำไหลลายภูเขาแล้วชีวิตก็จะมั่นคงนะคะต่อครอบครัวเรานะคะมั่งคั่งมั่นคงนะคะ แล้วก็จะมีลายดาวกระจายนะคะ ได้ ดาวล้อมเดือนนะคะดาวล้อมเดือนนั้น ชื่อหรือว่า เราเอามาทำนั้นเขาสูงส่งอยู่บนฟ้าถ้าหากว่าใครได้สวมใส่ ลายดาวล้อมเดือนแล้วชีวิตก็จะเป็นสิริมงคลเพราะว่าชื่ออยู่บนฟ้านะคะดาวล้อมเดือนดาวกระจายก็เหมือนกันนะคะถ้าใครได้สวมใส่ผ้าถุงลายดาวกระจายแล้วชีวิตก็จะ สดใส รุ่งเรืองเหมือนดาวที่อยู่บนฟ้านะคะลายดอกไม้ก็เหมือนกันนะคะดอกจันดอกจันนี้มาจากว่าการมองเห็นที่เราทอผ้าอยู่แล้ว หมู่บ้านเราหรือว่าชุมชนเรานั้นมีดอกไม้นานาชนิดเราจึงได้เอามาประยุกต์ลงในผ้าเพื่อว่าจะอนุรักษ์ไว้ว่าในหมู่บ้านในชุมชนของเรานั้นมีทั้งดอกกุหลาบแล้วก็ดอกจันดอก พิกุล อย่างนี้ละค่ะที่เราเอามาลงไว้ในลายผ้าถ้าใครได้สวมใส่แล้วจะเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเรานะคะค่ะนี่คือที่มาที่ไปของลายที่มาผสมผสานกับลายต่างๆที่ได้คุยมานั้นมันต้องประกอบด้วยผ้าลายแม่ครูนะคะคำว่าผ้าลายแม่ครูนั้นลายต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอฟากท่าหรือว่ากลุ่มทอผ้าบ้านกกต้องนั้นก็จะมีนะคะ ลายขอดอกรักนะคะ คำว่าดอกขอรักนี้ก็คือสมัยโบราณหนุ่มสาวจีบกันนะคะเขาก็จะจีบกัน ในการที่ ทอผ้าแล้วหนุ่มมาจีบอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เขาก็จะนั่งกี่นะคะเขาก็จะนั่งกี่แล้วทีนี้ หนุ่มก็จะถามขอรักสาวแบบนี้ขอรักได้ไหมนะคะจึงมาเป็นลายผ้าว่าขอดอกรักนะคะขอรักขอดอกรักสมัยนี้นะคะแล้วก็จะมีลายขอซ้อนนะคะขอซ้อนนี่ก็หนุ่มถ้ารักสาวคนไหนที่ทอผ้าอยู่ก็บอกจะบอกว่าขอซ้อนหน่อยได้ไหมขอเป็นคู่ได้ไหมขอซ้อนเนี่ยค่ะอันนี้ก็ที่มาของลายขอซ้อนนะคะเตยเกาะนี้ก็จะเป็นที่มาของหนุ่มจีบสาวเหมือนกันที่ทอผ้าอยู่ก็ขอเกาะเกี่ยวได้ไหมอันนี้นะคะที่มาของเตยเกาะนะคะแล้วก็เตยปิ่นนะคะสมัยโบราณนั้นเขาจะเรียกว่าปิ่นหน้ามาทางนี้หน่อยได้ไหมที่สาวอายหรือว่าไม่ได้ปิ่นหน้าไปทางหนุ่มหนุ่มก็จะบอกว่าปิ่นหน้ามาทางนี้ได้ไหมสมัยนี้ก็จะเรียกว่าหันหน้ามาดูมองกันหน่อยได้ไหมประมาณนี้นะคะนี่สมัยนั้นจึงเรียกว่าเตยปิ่นนะคะแล้วก็จะมี หลายๆลายเลยนะคะก็จะมีเตยโคมก็มีนะคะเตยโคมนี่ก็ แบบสมัยโบราณเขาจะมีคำพยานะคะแล้วก็จะจีบกันในเรื่องเตยปิ่นเตยโคมแล้วก็ขอน้อยขอหน่อยได้ไหมขอจับหน่อยได้ไหมประมาณนี้ก็จะเป็นขอน้อยนะคะแล้วทีนี้สาวก็จะบอกว่าห่างๆได้ไหมก็จะเป็นขอห่างนะคะขอห่างได้ไหมประมาณนี้นะคะลายผ้าที่มีเอกลักษณ์ที่ผสมผสานอยู่ในลายผ้าต่างๆที่ดิฉันได้คุยให้ฟังนะคะจะมีหลายๆลายเลยแล้วก็จะมีลายพวกนี้ที่ดิฉันได้คุยมานี้จะอยู่ในลายผ้าลายแม่ครูนะคะถ้าผ้าลายแม่ครูนั้นจะมีทุกลายที่ดิฉันได้คุยมาจะมีขอซ้อนเตยเกาะเตยขอห่างเตยปิ่น ขอดอกรักแบบนี้ค่ะจะมีอยู่ในผ้าลายแม่ครูนะคะอันนี้ที่ได้คุยให้ฟังนะคะอันนี้ที่มาที่ไปของกลุ่มทอผ้าบ้านกกต้องร้านวิเชียรผ้าไทยจะมีจำหน่ายอยู่ที่ในเมืองนะคะที่ติดกับสายเอเชียเลยนะคะ